ค่ะ เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆคนทุกๆท่านนะคะมื้อนี้นะคะเฮากับมาตามนะคะ แนวทางนะคะ ของพ่อสีเลขวิ่งบนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เกศก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เสียงก็แหบๆจักหน้อยนะคะ เป็นไข้เป็นหวัดอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมอากาศเปลี่ยนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขของพ่อสีนะคะ ให้วิ่งเจ็ดเข้าเต็มๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่แหละค่ะ เลขพ่อสีนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะเฮามารับชมติดตามแนวทางของพ่อสี งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกใหม่ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดบ่พลาดแน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาเข้าไปสอบถามพ่อสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าพ่อสีเพิ่นจะให้ตัวใดย้ำตัวใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้ำเนเด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เดี๋ยวเขาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ
โอ้
เดี๋ยวคุณพ่อได้หลายบ่
ย เรียกเนี่ย
พ่อ
ยะ
พ่อคือบ่จับให้เจ็ดสามพ่อ
ว่าจะตัดสองออก
บ่
มันดับไปเอาเว่ารู้ว่า
ครับ
จะเอาสามที่นี้
ครับ
บาดนี้ก็จะเขียนตัวไม่ใส่บาดนี้เพราะว่ามันจะหลายตัวเนาะเพราะว่า
ครับ หกพันจับสามอยู่
มันนี่เล่า
เจ็ดพันว่าจับสามแล้วพอเนาะ
เล่าว่าอย่าไปตัดออกตัวเพราะฉะนั้นนี่ไง
ครับ
ว่าจะเอาบักสองออกมันดับ
ครับ
จะเอาบักสามมาใส่นี่ว่าจะว่า
อืมครับ
โอ้ยจะมาที่ไหน
เป็นแต่เสียดายนะพ่อเนาะ
ที่ไหนเรียกเรียกเรียกหมดเพราะว่ามันมันได้ทั้งล่างทั้งบนแหมก็จะว่าก็จะที่ไหนยิ่ง
มาถือข้างเรา ครับ แมนเนาะพ่อ
ซื้อตัวเดียวได้เรื่องสองอย่างหมด
<laughs>
ยิ่งใบได้
ว่าแล้วพ่อได้บ่ล่ะงวดนี้
ตายสองตัว ให้ให้เราซื้ออย่างเดียว
คุณแม่ได้บ่ครับ
โอ้ยได้อยู่ถึงจะทุน
บ่โอ้ยแต่ว่าก็ได้ทั้งบนล่างเนาะ
เอ้า พอ
เออได้แตะทุนแต่ก็ว่าได้ทุนเลยคันว่าได้บนล่าง
พอยังว่างวด งวดนี้จะบ่ซื้อจะล่องวัดดวงเมืองแต่แล้วซื้อ
ครับ ครับ
พอก็จะว่าพอก็เลยบ่เสียก่อนพอเสียเปรียบ
ครับ
ไปล่ะ
เสียเปรียบนี่เฮ็ดเลขห้าสอง
เจ๊แดงว่าได้เรื่องวันนี้
ครับ
ห้าสองกับอันสี่สอง
ครับ
จะไปซื้อเลขห้าสองคักๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างจังว่าจังนี่ไปซื้อจะสี่สองสองสี่สองสี่สี่สองเลย
ครับ
สามบินไหม
อ่า
วัดห้าสองนี่เอ๊ะเลขออกแล้วโอ้ถึงที่จวนก็เรียกเขาไปเบิ้งบินเอาออกมาเบิ้งกับสี่สองสองสี่
ครับ
เอาบินนี้มาเบิ้งกับสี่สองสองสี่เอ้าอีหยังบาดนี้ใส่ละห้าสองสอง
ครับ <laughs> งวดนี้ก็เลยบ่ซื้อ
บ่บ่ซื้อเลยมัน
ครับ
โอ้เสียเสียงป่านนี้
ครับ
บ่ซื้อไม่ต้องแดงเจ้าไปซื้อซื้อเอาแต่เรียกไป บอกเรา
อืม
ไม่ต้องไปซื้อหม่องอื่น
นะครับ แล้วพ่อก็ฝันดีพร้อมเนาะ
อ่า วันนี้ บอกกับเรา ตัวนี้เจ้าตัดออกเลยบักสองเนี่ยเอาบักเจ็ดสามใส่ บอกเรา
อืม ครับ
บอกดู
เป็นยังโค้งสุดท้ายว่าให้ลูกมาโค้งสุดท้ายคือว่าให้เขาเจ็ดสาม
อ๋อ ก็ยังว่าว่าอันก็จะตัดออกบันเยตัดเยตัด คือว่าบ่ต้องตัดออก
คุณพ่อเพิ่นยานเลขมันหลายตัวคุณแม่
บานนี้ว่าจะเขียนตัวไม่ให้บานเพราะว่าอย่ามันหลาย
นะครับ แต่ว่า วิ่ง
ห้ามาเจ็ด
แต่บ่หลุดคือเก่า
อืม
ครับบ่เป็นหยังของคุณพ่อเน้นวิ่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ผมจับคู่กับมีเขาแน่หลุดนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมอ๋อน่าเสียดายคุณพ่อจับ
ครับ
คันออกเยอะสุดก็สิได้อยู่
สามมาใส่หกนะครับ
เขาว่ามาเสียเออเสียเปรียบนี่ฝันนี่มันมาเสียเปรียบฝันนี่
สิได้
ครับผม
วันว่าเอากระมังคือเทึงงูรอดโคทึกไต
โอ้ละ
ตีงูตายโครอมันก็ว่าเจ็ดศูนย์หรอกเนาะ
ครับ
โอ้ยว่าจะแก่มันถึงชุ่มนี่เพราะมันฝันด้วยทีดอก
ครับ เจ็ดมาแน่นอน เอฟ ซี คอมเมนต์เขามากับว่าเจ็ดมาแน่นอนนะครับผม
อ่า นี่ว่าโอ้ยมันก็บอกว่ามันบ่หนีหรอกเนาะเจ็ดเนาะ
ครับ
สี่สามสี่
โอ้ยว่าที่ใดคืออย่างนี้
บ่บ่คิดเนาะพ่อเนาะว่ามันจะกินเจ็ดสาม
เนาะ ซื้อ พอคิดดูดิ
บ่
พอคิดว่าเจ็ดเจ็ดสองบ่มีแล้วเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ครับ อืม
นี่ยังมาบอกแล้วนี่ สองนี่ออกเลยสองนี่
ครับ
เจ้าของไปเอาหยังเอาใส่
โอ้ ยเอาที่ไหนโอ้ที่แรกมันบ่ฮู้
ครับ
นี่
อืม
หน้ารอบสองมาเถอะยังบ่เอาเพิ่มขึ้น
นั่นล่ะมาคิดดูบาดก็จะเอาออกคือที่ไหนที่ว่าหามันมาน่ะนี่ว่า
ถ้ามันมากก็เพิ่มจนนี่ขึ้นอีกเนาะ
ครับเพิ่มเนาะแม่เนาะ
ก็ว่าอย่างมันหลาย
<laughs> คุณพ่อยันมันหลายคุณแม่
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก็เอาสมุด
ว่าคนกับ
ครับ
เอฟ ซี เขาเนาะ
เออแล้วถ้าเขาเจ้าสิเรียกเราแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้
เราจะ
อ๋อ นะครับ พี่น้อง มาตามตองหวดไห้สำหรับ อ่า สายวิ่งสายรูดนะครับผมที่ติดตามแนวทางของพ่อสีอยู่แล้วนะครับ เข่าตัวเด่น คักๆเลย สองงวดติดแล้วเข่าตัวเด่นคักๆนี่ นะครับ แล้วก็ นอกจากกับเข่าตัวร่องมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ คุณพ่อเอาสมุดมาให้เบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสมุดที่คุณพ่อเขียนก่อนก็แล้วกันนะครับ
อันนี้คือเรื่องตัวนี้
ครับ แปดบ่พ่องวดนี่
อืม
ห่วยนะครับผม โอ
โอ้
้
กบมุกเป็นไร
ครับผม วิ่งแปดนะครับ สามตัวมีหกมีเจ็ดมีแปดนะพ่อเนาะ
อ่า
เด่นที่แปดนะพ่อ
เออเล่นแบบ
เจ็ดมันสิบ่มาอีกบ่พ่อ
นี่เด้ก็มันมากับใส่ตัวนี้ดิ
บ่เจ็ดเจ็ดเลยบ่
กันไว้ได้เนี่ยกับเก็บอีก
<laughs> นะครับ
นี่
อืม นะครับ นี่ครับพี่น้อง เจ็ดคู่ นะครับเพราะว่ามีตัวกันน้ำ
อ๋อล่าง
เออตัวนี้แหละกันเออตัวกันเจ็ดเจ็ด
เป็น ตองน้ำก่อนเนาะ ครับ กันตองนะครับ เดี๋ยวด้านล่างสิลอกให้เบิ้งพี่น้องนะครับ มีหกมีเจ็ดมีแปดเด่นที่แปดนะครับ เลขวิ่งพ่อสีจับคู่ให้เจ็ดสี่แปดสามแปดหกแปดห้า
เออ
หกเก้าแปดศูนย์เจ็ดเจ็ด
ฟันตัวเดียวเลย
นะครับผม
ตัวไหนแปดห้า อืม
อ่าเดี๋ยวด้านล่างลอกให้เบิ้งอีกทีนึงนะครับพี่น้อง นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ดอลล่าร์นะคะจะมาเขียนตัวใหญ่ๆนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันชัดๆนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เลขวิ่งพ่อสีนะคะ เลขของพ่อสีนี่นะคะ จะเป็นบนนะคะ แนวทางเลขวิ่ง สายวิ่งสายลูดนะคะเสี้ยนมักวิ่งมักลูดมักแลนนะคะกลับมาเบิ่งแนวทางของพ่อสีได้เนาะค่ะเนาะนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เลขวิ่งของพ่อสีนะคะ มีหก มีเจ็ด มีแปดนะคะ เด่น ที่แปดนะคะ เด่นที่แปดนะคะค่ะ แล้วก็ จับคู่นะคะ เดี๋ยวจับคู่นะคะ มีตัวใดนะคะ เดี๋ยวพี่ดอลลาร์จะมาเขียนตัวใหญ่นะคะ เจ็ดสี่นะคะค่ะ ค่ะ แปดสามนะคะ ก็แปดหก กับ แปดห้านะคะ แปดห้านะคะ กับ หกเก้า แล้วก็แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะนี่นะคะ แนวทางของพ่อสีนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ เด่นนะคะ ก็คือแปดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เด่นก็คือแปดนะคะ ตัวเด่นของพ่อสีก็คือเจ็ดสี่แปดหกนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน เฮงๆรวยๆโชคหมานกันสุขุสุขคนนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เฮงๆรวยๆไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางของพ่อสี เลขวิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ เกดก็สวัสดีค่ะ